สวัสดีเพื่อนๆชาว Dek-D ทุกคนค่ะกัปตันแอนบาสี่ค่ะ ก็หลังจากวันที่ สิบห้า ได้ไปสอบสัมภาษณ์มานะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ก็สอทเอ้ยสทศหรือสอทเนี่ยค่ะ ก็ได้ประกาศเอ่อรายชื่อของเรานะคะว่าสรุปว่าเราก็ได้เป็นนิสิตเกษตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็รู้สึกดีใจแล้วก็คิดถึงตอนม.ปลายตอนม.หก มาก คือรู้สึกว่าเวลาผ่านไปรวดเร็วมาก คือตอนม.หก เนี้ยก็รู้สึกแบบคิดถึงการติวต่างๆอะค่ะ เพราะแบบ ติวแหลกเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็นึกถึงโครงการแบรนด์ซัมเมอร์แคมป์นะคะ แอนก็เลยอยากเชิญชวนน้องๆนะคะ น้องๆม.สี่ ม.ห้า ม.หก นะคะ ไปติวแบรนด์กัน ก็ครั้งแรกที่แอนไปติว ก็ไปติวแบรนด์นะคะ ก็เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ ก็มีประโยชน์มากเลย ไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็ความคิดเชื่อมโยงนะคะ ก็ได้แบบเออได้มาฝึกทำอะไรอย่างเงี้ย มีมีอย่างนี้ด้วย ก็เราก็ถ่ายเอกสารมาจากอันนี้แหละค่ะ แล้วก็มาฝึกทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็รู้สึกว่ามีประโยชน์มาก แล้วก็มีติวเตอร์ชื่อดังครูพี่แนน อะไรอย่างเงี้ย ออนดีมาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะแยะมากเลยนะคะ แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือจะมีสองครั้งใช่ไหมคะ ก็จะมี สองพันสิบสาม ค่ะ ก็วิชาที่ช่วยคือ แกด ภาษาอังกฤษ คือช่วยแอนได้มาก คือแอนอ่านทั้งเล่มเลย เนี่ย มี มีแปะศัพท์อะไรที่จำไม่ได้ มีตัวการ์ตูนนะคะ แต่คือพอติวไปอย่างเงี้ย ตัวการ์ตูนดันไม่ออกนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ติวไว้ดีที่สุด ต่อไปความคิดเชื่อมโยงเหมือนกันค่ะ คือความคิดเชื่อมโยงเนี้ย คือแอนจะทำของแบรนด์นะ คือถึงจะไปเรียนที่ไหนมาอะไรเงี้ย คือได้มาก็จะทำของแบรนด์ พอรู้สึกว่าเขาจะเอาข้อสอบเก่าๆอ่ะ มาให้เราทำแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย คือถ้าเราเข้าใจจะเป็นข้อสอบแนวไหนเราก็ทำได้หมดอะค่ะ ก็เลยอยากเชิญชวนนะคะ น้องๆม.สี่ ม.ห้า ม.หก ปีนี้นะคะ อย่าพลาดแบรนด์ซัมเมอร์แคมป์ค่ะ ยิ่งยิ่งน้องม.หกเนี้ยอย่าพลาดเลยนะ คือมีปีหนึ่งเนี่ยมีสองครั้งใช่ไหมคะ ก็อยากให้น้องๆนะคะ รีบติดต่อไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าคอยติดตามนะคะ เกี่ยวกับเกี่ยวกับการติวแบรนด์ซัมเมอร์แคมป์นะคะ ว่ามีเมื่อไหร่ จัดยังไง จัดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้น้องๆลองติดตามดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปงานแบรนด์ซัมเมอร์ เอ้ยอย่าลืมไปงานกับกับติวซัมเมอร์แบรนด์ซัมเมอร์แคมป์กันนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย